แล้วก็นักวิจัยหมอหลอกทั้งนั้นเพราะว่า โรคแต่ละโรคคือธุรกิจ โรคแต่ละโรคธุรกิจรักษาที่ปลายเหตุได้เงิน เรารักษาที่ต้นเหตุอาหารชาคารีเป็นรักษาต้นเหตุ เอาไปขายไม่ได้เพราะว่าทำอย่างไรรู้หรอกเพราะว่าต้องบูชาต้องอะไรต่างๆหลายอย่าง อาหารที่ขายก็ต้องสั่งว่าจะเอาเผ็ดเอาเปรี้ยวตายไม่เอาเรื่องเผ็ดอย่างไรตายไม่เอาเรื่องนี้นะ เขาต้องสั่งอย่างนี้ ร้านจึงจะขายได้ คนก็สั่งอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ให้ลูกค้าแต่อาหารชาคารีไม่ได้ไม่ใช่อาหารตามสั่งเป็นอาหารตามคำ ขอบอกอีกนิดตะกี้ที่รับข้าวสารมานะ ซาบซึ้งมาก อินเดียเขามีข้าวสาร ข้าว 80,000 สายพันธุ์
ของเรามีเท่าไหร่เฮีย
4,000
แต่ไม่กินข้าวเหนียวเลย เหนือใต้ตะวันออกกินข้าวขาวหมด ไม่มีข้าวกล้อง นอกจากเชฟใหม่ๆที่เขาพิเรนขึ้นมาทำข้าวกล้องออกมาแล้ว เท่านั้น 80,000 สายพันธุ์เขาไม่กินข้าวเหนียวเพราะฉะนั้น ข้าวสารของเขาจะไม่ ข้าวทุกสายพันธุ์ ไม่มี ข้าวเหนียวไปมีส่วนผสม